ไปกันที่ภาพการช่วยเหลือของผู้บัญชาการฐานทัพเรือภาคที่สองนะคะ มอบถุงยังชีพและเยี่ยมเยียนชาวบ้านตำบลบ้านใหม่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาอุทกภัย พร้อมทั้งจัดชุดแพทย์ให้การรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
ที่หมู่ที่สองตำบลบ้านใหม่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะพลเรือโทพรชัยปิ่นทองผู้บัญชาการฐานทัพเรือภาคที่สองพร้อมกำลังพลนำเรือยางบรรทุกถุงยังชีพเยี่ยมเยียนเยี่ยมเยียนประชาชนที่ประสบอุทกภัย พร้อมนำชุดแพทย์จากโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลาให้การรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ค่ะโดยชุดแพทย์จากโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลานี่นะคะได้ทำการรักษาผู้ป่วยที่นอนป่วยอยู่ที่บ้านโดยทำการตรวจแล้วก็มอบยาให้รับประทานอย่างเพียงพอในช่วงที่มีน้ำท่วมค่ะไม่สามารถนำรถ
ค่ะ อืม
มาพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีผู้ป่วยหลายรายที่ต้องการแพทย์ให้ทำการรักษาและก็ขอยาไว้รับประทานค่ะสำหรับถุงยังชีพที่ทางฐานทัพเรือภาคที่สองนำเข้าไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่หมู่ที่สองนี้นะคะจำนวนห้าร้อยชุดข้าวกล่องที่ปรุงเสร็จใหม่ๆพร้อมรับประทานจำนวนสามร้อยกล่องค่ะนอกจากนี้ยังมีข้าวหอมมะลิถุงละห้ากิโลกรัมน้ำดื่มโดยกระจายกำลังมอบให้แก่ประชาชนทั่วถึงทุกบ้านโดยเฉพาะข้าวกล่องนะคะมอบให้กับทุกบ้านจำนวนเท่าจำนวนคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเลยค่ะในส่วนของถุงยังชีพก็มอบเพิ่มเติมให้แก่สมาชิกในบ้านหากมีหลายคนนะคะเนื่องจากประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือในเบื้องต้นไปก่อนค่ะ
ค่ะ อ่า จากภาพที่เห็นคือถ้าบ้านไหนไม่มีเรือเนี่ยนะคะ จะออกมารับความช่วยเหลือเนี่ยไม่ได้เลย เว้นแต่จะมีคนเอาไปให้เท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ